สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่ององค์หญิงใหญ่ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ พระเอกกับนางเอก ยืนอยู่หน้าตำหนักกำลังรอเข้าพบฮ่องเต้ นางเอกขอให้พระเอก ช่วยนัดหลงชิงให้นาง พระเอกถามนาง จะให้เขาทำเช่นนั้นจริงหรือ นางเอกถามกลับ หรือแค่นี้เขาช่วยนางไม่ได้ เราเป็นสหายกันนะ พระเอกจำใจตอบรับคำนางเอก ทั้งสองเถียงกัน เรื่องสถานที่นัดหมาย จนกงกงมาเชิญเข้าเฝ้าฮ่องเต้ หลี่ชวนรู้แล้วว่า เจินเจินอยู่ที่จวนของนางเอก ตอนแรกเขาอยากจะไปหานาง แต่ลูกน้องของเขาบอกว่า หากไปเจอนางตอนนี้ ฝ่ายตระกูลขุนนางรู้เข้า นางจะไม่ปลอดภัย เขาจึงตัดสินใจไม่ไปพบ นางเอกถวายฎีกาให้ฮ่องเต้ เรื่องจัดตั้งสำนักตรวจการ นางบอกนางต้องการอำนาจ ฮ่องเต้ขอพิจารณาอย่างรอบคอบก่อน พระองค์บอกให้พระเอกกับนางเอกกลับไปได้ แล้วย้อนนึกถึงนางเอกในวัยเยาว์ ความสัมพันธ์พ่อลูกแนบชิดมิได้ห่างเหินเช่นตอนนี้ ระหว่างที่เดินกลับ พระเอกกับนางเอกพูดคุยกันไปด้วย จากลักษณะท่าทางของฮ่องเต้เมื่อครู่ ดูแล้วไม่น่ามีปัญหา น่าจะผ่านไปได้ด้วยดี ซึ่งมันก็จริง เพราะเวลาต่อมาฮ่องเต้ให้กงกงมาบอกนางเอก ว่าฎีกาที่นางเอกเสนอ อนุมัติแล้ว เพียงแต่หากอยากจะตั้งสำนักตรวจการ นางเอกต้องหาเหตุผลที่ดีมาคุยกับฮ่องเต้ก่อน หากสำเร็จก็จะพระราชทานที่ดินให้นางเอก3อำเภอสำหรับจัดตั้งสำนักตรวจการ กงกงเตือนนางเอก สิ่งที่ฮ่องเต้มอบให้นางเอกนั้น เป็นเหมือนดาบสองคม อย่าได้ทำให้ตัวเองบาดเจ็บเด็ดขาด นางเอกบอกว่านางเข้าใจแล้ว นางเอกเริ่มดำเนินแผนการต่อไป นางมาหาเจินเจิน บอกอีกฝ่ายว่า นางกำลังจะจัดตั้งสำนักตรวจการ และอยากใช้งานเจินเจินในการสืบคดีตระกูลฉิน แต่เพื่อความปลอดภัยของเจินเจินแล้ว จะต้องสละนามสกุลฉิน ยอมรับหรือไม่ เจินเจินบอกว่านางยอมรับ นางเอกสู้เพื่อคดีบ้านนางขนาดนี้ จะปล่อยให้นางเอกอยู่ลำพังได้อย่างไร นางเอกจึงตั้งนามใหม่ให้เจินเจินว่าสวินชวน และหากคดีสกุลฉินสิ้นสุด นางจะส่งเจินเจินไปซีเป่ย จัดตั้งสำนักตรวจการให้ดูแล และช่วยฉินหลิน คุมกองทัพซีเป่ยที่นั่น เจินเจินน้อมรับ ทางด้านหลงชิงกับใต้เท้าซู พวกเขากำลังกังวลเรื่องการต่อสู้ ระหว่างฮ่องเต้กับตระกูลซ่างกวน ว่าส่งผลกระทบกับพวกเรา ดังนั้นจึงได้ช่วยกันเตรียมแผนการรับมือ หลี่ชวนมาหานางเอกพร้อมยาขอพบเจินเจินแต่นางเอกบอกว่ายังไม่ถึงเวลาและนางได้บอกกับน้องแผนการนี้นางวางไว้อย่างดีแล้วและไม่อยากให้น้องรู้แผนการเพราะอาจแสดงพิรุธต่อหน้าฮ่องเต้ได้หลี่ชวนไม่รู้อะไรเลยเป็นการดีที่สุด นางบอกได้เพียงว่านางกำลังจะจัดตั้งสำนักตรวจการและได้เสนอฎีกาต่อฮ่องเต้แล้ว นางขอให้น้องเชื่อใจนางหลี่ชวนตอบว่าได้ เจินเจินได้รับยาจากหลี่ชวนนางดีใจมากและคิดกับตัวเองในใจนางรู้และเข้าใจเจตนาของเขาที่มีต่อนาง พระเอกกลับมาจากข้างนอกเขาเห็นนางเอกนอนหลับอยู่บนเก้าอี้จึงอุ้มนางไปนอนบนเตียงห่มผ้าให้นางเอกงัวเงียลืมตาขึ้นมาเห็นเขาถามเขาเขาส่งข่าวนัดหลงชิงให้นางหรือยังพระเอกบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นัดให้นางเอกโวยวายใส่เขาเขาจึงบอกว่าวันนี้เขายุ่งวุ่นวายกับธุระทั้งวันไม่มีเวลาแต่เขานึกสงสัยนักอยากพบหลงชิงทำไมนางเอกบอกว่า จัดตั้งสำนักตรวจการนางอยากได้กำลังคนหลงชิงเป็นผู้ตรวจการกรมอาญาทั้งยังเป็นผู้ร่วมสืบคดีตระกูลฉินในครั้งนี้ด้วย หากร่วมมือกันได้ก็ถือว่าแทรกแซงภายในกรมอาญาได้มิใช่หรือ นางเอกบอกว่าไม่ใช่แค่นั้นยังมีกรมอื่นด้วยที่นางอยากติดต่อ นางเอกยกคำพูดของพระเอกมาพูดเขาเคยบอกนางเองเกิดใหม่ก็ต้องมองโลกในทิวทัศน์ที่แตกต่างไปนางอยากมองหลงชิงในมุมมองใหม่พระเอกบอกว่านางลอกเลียนแบบคำพูดเขาได้ไวเสียจริง พระเอกถามนางเอกไม่คิดเรื่องจัดตั้งสำนักตรวจการใหม่หรือ นางเอกบอกว่าไม่แล้วนางจะจัดตั้งสำนักตรวจการดูแลและปกป้องทุกคนพระเอกนึกในใจคนที่ควรถูกปกป้องมากที่สุดก็คือนางมากกว่า วันต่อมาพระเอกนัดหลงชิงให้นางเอกแต่ถูกปฏิเสธนางเอกนึกแปลกใจพระเอกบอกว่านางไม่ใช่เทพเซียนเสียหน่อยที่ทุกคนอยากเจอนางเอกถอดใจเรื่องหลงชิงแล้วบอกพระเอกว่า วันนี้นางอยากไปพบซ่างกวนยาเขาไปเป็นเพื่อนนางได้ไหม พระเอกปฏิเสธบอกว่าเขามีงานต้องเจรจากับพ่อค้าหลายร้านไปไม่ได้ นางเอกมาหาซ่างกวนหยาที่โรงพนันพูดคุยกันเรื่องคดีตระกูลฉินและความเห็นของซ่างกวนหยาต่อตระกูลซ่างกวนซ่างกวนหยาบอกว่า นางอยากสนับสนุนหลี่ชวนให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นพอถึงเวลาส่งหลี่ชวนขึ้นครองราชย์ได้ นางอยากให้ตระกูลซ่างกวนถอยออกมาเพียงแต่เป็นเรื่องยากเพราะอำนาจของตระกูลซ่างกวนไม่ได้อยู่ในมือของนาง นางเอกถามอีกฝ่ายอยากเป็นผู้นำตระกูลหรือซ่างกวนหยาตอบว่านางล้วนเชื่อฟังคำสั่งนางเอก หลังพูดคุยกันเสร็จนางเอกก็กลับบ้านสั่งสาวใช้ให้ไปหาคณะละคร มาขับร้องความอยุติธรรมของตระกูลฉินให้ลือกันทั่วเมือง วันนี้มีประชุมในท้องพระโรง แต่ท้าวซ่างกวนกล่าวต่อฮ่องเต้ คดีสกุลฉิน มีหลักฐานชัดเจนว่ายักยอกเงินทหาร สมคบคิดกับตระกูลหยาง เห็นสมควรประหารชีวิตทั้งตระกูล ขุนนางแต่ละคนต่างมองหน้ากัน ซุบซิบแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ ขณะที่แผนการของนางเอกก็เป็นไปได้ด้วยดี เมื่อนักแสดงของละครเริ่มกล่าวถึงตระกูลฉิน ชาวบ้านที่ดูอยู่ก็เริ่มส่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์กัน ล้วนพูดกันว่า ตระกูลฉินอาจถูกปลักปลำโดยไร้มูลเหตุ นางเอกมองดูละครด้วยความสนุกสนาน นี่มันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น เจินเจินเล่นตามแผนนางเอก มาคุกเข่าร้องทุกข์หน้ากรมอาญาบอกว่า ตระกูลของนางได้รับความอยุติธรรม อยากขอร้องให้นางเอกออกนอกหน้าแทนนางด้วย นางเอกทำทีเป็นเดินออกมาเห็น และไม่กล้ารับปากเจินเจิน เจินเจินจึงวิ่งชนเสาตาย ชาวบ้านที่มองดูต่างพากันตกใจ เรื่องคดีตระกูลฉินยิ่งเป็นที่จับตามอง นางเอกไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ที่ท้องพระโรง ซึ่งขุนนางกำลังประชุมกันอยู่ นางบอกนางมาเพื่อร้องทุกข์ให้สกุลฉิน ถูกใส่ร้ายว่าสมคบคิดกับสกุลหยาง ขายชาติบ้านเมือง นางเอกเอาจดหมายเลือดของเจินเจินขึ้นทูลฮ่องเต้ บอกว่าตอนนี้เจินเจินตายแล้ว ฮ่องเต้นำมาพิจารณาก่อนจะตบเก้าอี้ถามใต้เท้าซ่างกวน เหตุใดจดหมายนี้กับฎีกาที่ใต้เท้าซ่างกวนนำถวาย รายงานมันถึงได้ต่างกันนัก ใต้เท้าซ่างกวนบอกฮ่องเต้ว่า อย่าฟังความข้างเดียว ฮ่องเต้พูดขึ้นมา แล้วคำพูดของใต้เท้าซ่างกวนมิใช่คำพูดฝ่ายเดียวหรือ เขาไม่อยากฟังคำโป้ปดอีกแล้ว ฮ่องเต้สั่งเปลี่ยนตัวผู้ตรวจสอบคดีสกุลฉิน ขุนนางที่เข้าร่วมการตรวจสอบในครั้งนี้ ต้องสืบให้ได้ละเอียดรอบคอบ ว่ามีการจงใจใส่ร้ายหรือไม่ แต่ท้าวซ่างกวนอาสาตรวจสอบ นางเอกได้ยินเช่นนั้น บอกฮ่องเต้ว่าไม่ได้ คดีนี้เกี่ยวข้องกับคนจำนวนมาก อีกทั้งส่วนใหญ่เป็นลูกหลานตระกูลขุนนาง ตระกูลขุนนางเกี่ยวดองกัน ความสัมพันธ์ใกล้ชิด หากมอบคดีให้ใต้เท้าซ่างกวน นางเชื่อไม่ลง หลงชิงเสนอตัว นางเอกบอกว่านางไม่เชื่อเขาเช่นกัน เจินเจินตายในอ้อมแขนของนาง นางจึงสัญญาว่าจะสืบคดีนี้ให้กระจ่าง นางเอกขอให้ฮ่องเต้มอบคดีนี้ให้นาง แต่ท้าวซ่างกวนขัด สตรีวังหลังยุ่งเกี่ยวกับงานราชสำนัก นางเอกบอกว่าตาเซียของนางไม่เคยมีคำพูดที่ว่า องค์หญิงมีส่วนร่วมในการปกครองไม่ได้ อีกทั้งคดีสกุลหยาง นางก็เคยสืบมาแล้ว คดีสกุลฉินเกี่ยวข้องกับคดีสกุลหยาง ให้นางเป็นคนตรวจสอบ มีอะไรที่ไม่ได้กัน แต่ท้าวซ่างกวนพูดกับนางเอก ตามลำดับความอาวุโสแล้ว ถึงยังไงเขาก็อาวุโสกว่านางเอก ควรฟังคำเขาบ้าง พระเอกจึงพูดขึ้นมา แต่ถ้าหากนับตามยศศักดิ์ นางเอกเป็นถึงองค์หญิง ยังไงก็ยิ่งใหญ่มากกว่าใต้เท้าซ่างกวน พระเอกบอกว่า หากคดีนี้เป็นอย่างที่นางเอกพูด เช่นนั้นเกรงว่าจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานตรวจสอบทั้งหมดของราชสำนัก ควรให้บุคคลที่3เป็นฝ่ายตรวจสอบจริง ฮ่องเต้จึงถามความเห็นหลี่ชวน เขาบอกว่าให้นางเอกลองดูก็ได้ หากไม่มีสิ่งใดต้องปกปิด ก็ต้องไม่กลัวการตรวจสอบ ฮ่องเต้เห็นด้วย จึงมอบคดีนี้ให้นางเอกตรวจสอบใหม่ หากครั้งนี้นางเอกทำได้ดี จะแต่งตั้งที่ว่าการให้นางเอกเป็นการส่วนตัว เรียกว่าสำนักตรวจการ เรื่องการดูแลจะยกให้นางเอกเป็นผู้จัดการทั้งหมด ฮ่องเต้ยังได้มอบทหารอีก500นายให้นางเอก หลังเลิกประชุม นางเอกกับพระเอก เดินออกจากท้องพระโรง นางถามเขาว่า การแสดงของนางเป็นเช่นไรบ้าง พระเอกยกนิ้วให้ ระหว่างนั้น แต่ท้าวซ่างกวนมาหานางเอกบอกว่า ต้องการคุยกับนาง นางเอกจึงให้พระเอกไปรอที่รถม้า แยกตัวมาคุยกับใต้เท้าซ่างกวน เขาไม่อยากให้นางเอกเข้ามายุ่งกับคดีสกุลฉิน นางเอกบอกว่า ตระกูลฉินไม่มีความผิด นางรู้สึกสงสารที่พวกเขาได้รับความอยุติธรรม นางเอกยังได้เตือนใต้เท้าซ่างกวน ว่าถึงเวลาที่ตระกูลซ่างกวนต้องถอยได้แล้ว มิเช่นนั้น สุดท้ายทั้งตระกูลจะไม่เหลืออะไร หลังนางเอกไป ใต้เท้าซูเดินมาหาใต้เท้าซ่างกวน ถามถึงสถานการณ์เป็นเช่นไรบ้าง แน่นอนว่าไม่ค่อยดี ใต้เท้าซูบอกว่า เช่นนั้นพวกเราคงต้องเตือนตระกูลของพระเอกหน่อยว่า ช่วงนี้พระเอกกำเริบเสบสารเกินไปแล้ว ใต้เท้าซ่างกวนบอกว่า พระเอกนางเอกพอมีความรู้อยู่บ้าง แต่อย่างไรก็ยังเป็นวัยเยาว์ ใจร้อนเกินไปสู้พวกเราไม่ได้หรอก นางเอกได้รับราชโองการจากฮ่องเต้ พร้อมป้ายคำสั่งทำคดี ฮ่องเต้บอกว่า เห็นป้ายคำสั่งนี้เหมือนเห็นฮ่องเต้ นางเอกฝากกงกงไปบอกฮ่องเต้ว่า นางจะทำคดีอย่างสุดความสามารถ นางเอกตามซ่างกวนหยามาพบ และแนะนำให้รู้จักกับองครักษ์ข้างกายคนใหม่ของนาง ชื่อว่าสินชวน ซึ่งก็คือเจินเจิน นางสวมหน้ากาก ซ่างกวนหยาจึงไม่รู้ว่าเป็นนาง จากนั้นนางเอกพระเอก พาทหารที่ได้รับจากฮ่องเต้ บุกกรมอาญา ขอม้วนคดีสกุลฉิน เมื่อไม่ได้ก็บังคับเอา จึงมีเรื่องกับอาลักษ์ที่นั่น หลงชิงรู้ข่าวว่านางเอกมากรมอาญา เขารีบมาพบนาง นางเอกจึงฟ้องเขา นางถูกอาลักษ์ทำร้าย จากนั้นได้ใช้แหวนที่นิ้วปาดมือตัวเอง เป็นรอยแผลเล็กๆ เพื่อยืนยันกับหลงชิงว่านางพูดจริง อาลักษ์ผู้นั้นบอกว่าไม่ใช่เขา เขาไม่ได้ทำ แต่ไหนเลยเขาจะสู้นางเอกได้ หลงชิงจึงบอกให้เขาจากไปก่อน พระเอกตามหาม้วนคดีจนเจอ แล้วเดินมาบอกนางเอก แต่กลับเห็นหลงชิงกำลังใช้ผ้าเช็ดหน้า พันแผลที่มือให้นางเอก เขารู้สึกไม่พอใจมาก รีบพานางเอกกลับ หลงชิงถามพระเอก นางเอกได้รับมอบหมายจากฮ่องเต้ให้สืบคดีนี้ แล้วพระเอกมีส่วนเกี่ยวอะไรด้วย ถึงได้มากับนาง พระเอกบอกว่าเขาเป็นสามีของนางเอก ได้รับความไว้วางใจจากนางให้มาช่วยที่นี่ หลงชิงบอกว่า เช่นนั้น เขาจะรายงานฮ่องเต้ ดูซิว่าฮ่องเต้จะว่าอย่างไร คุยกับหลงชิงจบ พระเอกก็จูงมือนางเอกออกจากกรมอาญา นางนึกว่าเขาหงุดหงิดเรื่องที่หลงชิงจะฟ้องฮ่องเต้ พระเอกหยุดเดินมองแผลนางเอก เขาปลดผ้าเช็ดหน้าของหลงชิงออก แล้วนำผ้าเช็ดหน้าของตัวเองมาให้นางเอกแทน ก่อนจะโยนผ้าเช็ดหน้าของหลงชิงลงพื้น นางเอกส่งเสียงดุเขาและบอกให้เจินเจินนำผ้าเช็ดหน้าไปคืนเจ้าของ พระเอกกลับพูดขึ้นมาว่าห้ามเก็บ